เจริญสุขท่านผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย วันนี้เราก็จะได้มีโอกาส มาปฏิบัติธรรมสร้างสัมบารมีกันต่อ ขอให้ทุกท่านได้นั่งอยู่ในท่าสมาธิภาวนา ใช้เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหัวแม่มือชนกัน นั่งกายกลงดำรงสติปิดตานอกเปิดตาในทำใจให้สะอาดสงบสว่าง แล้วก็กำหนดดูลมหายใจมันชัดเจน ให้จิตอยู่กับลมหายใจให้มีสมาธิมีศีลมีปัญญา อยู่ในลมหายใจนี้ เมื่อจิตของเราสงบอยู่ในศีลในสมาธิในปัญญาในลมหายใจ ในธรรมชาติที่เรามีอยู่เป็นอยู่เช่นนี้แล้ว เราก็จะได้ มาฟังธรรมะที่เป็นวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ที่หลวงพ่อเล่า มาเป็นตอน ตอนแรกก็ ว่าไปในเรื่องของ วรรณคดีที่กล่าวถึงนนทุกข์ ที่ถูก <coughs> เทวดาเขา ชอบแกล้งเวลาขึ้นไปเฝ้าพระอิศวร จนนนทุกข์ได้พรจากพระอิศวร ขอนิ้วชี้เพชรชี้เทวดาตายหมดจนเดือดร้อนถึง พระนารายณ์ต้องมาปราบแล้วก็มาตีความเป็นภาษาธรรม ขึ้นมาว่านนทุกข์ก็คือความเพลิดเพลิน จิตใจมันมีความเพลิดเพลินในสิ่งไหนมันก็ ติดไปในสิ่งนั้นเพราะนั้นจึงว่า เราจะได้ ฟังในตอน ต่อไป ตอนที่สองก็คือพระรามตามกวางทอง ย่อว่า พระลักษณ์พระราม นางสีดา <coughs> ได้ถูก พี่น้อง หรือถูกแม่เลี้ยงยุยงให้ท้าวทศรถ บอกให้ไปอยู่ป่า14 ปี ซึ่งท้าวทศรถนี้แกเป็นพระราชาครองเมืองอโยธยา มีมเหสีสามองค์คือนางเกาสุริยานางไกเกสีและนางสมุทชา นางเกาสุริยามีพระโอรสชื่อพระรามนางไกเกสีมีโอรสชื่อพระพรต นางสมุทชามีโอรสชื่อพระลักษณ์และพระสัตตรุษ <coughs> แต่ต่อมาได้ถูก มเหสี รองนะยุแยงตาแคงแซะให้พระลักษณ์กับพระราม ไปอยู่ป่า แม้ท้าวทศรถจะเสียใจแต่ก็คงรักษาคำสัตย์มั่นยอมยกราชสมบัติให้แก่พระพรต <coughs> และ ให้พระรามออกบวชไป14 ปี นางสีดากับพระลักษณ์จึงขอออกบวชด้วยเพื่อเป็นเพื่อนเหตุการณ์ครั้งนี้พระพรตไม่ทราบ พระพรตเนี่ยก็คือลูกของนางไกเกสี นางไกเกสี คิดเองทำเองตามชอบใจพระพรตจึงเสียใจมากได้ไปตามให้พระรามกลับมาครองราชสมบัติคืนแต่พระรามบอกว่าพระองค์เข้าใจทุกอย่าง ต้องการจะให้พ่อรักษาพระบิดารักษาคำสัตย์ จึงไม่กลับ พระรามพระลักษณ์และธิดาก็ได้พากันเดินป่าผ่าดงลึกไปจนพ้นเขตที่คนจะไปถึง เป็นป่าดงดิบสามชีวิตได้บวชเป็นฤาษีอยู่ที่นั่นเรื่อยมา คราวนี้ก็ขอกล่าวถึงเมืองลงกาอันเป็นเมืองยักษ์มีทศกัณฐ์เป็นกษัตริย์ปกครอง มีมเหสีชื่อนางมนโทกับนางกาละอัคคี ทศกัณฐ์มีพี่น้องร่วมครรภ์คือกุมภกันพิเภกทูลขอนตีเสียนและน้องหญิงคนหนึ่งชื่อนางสัมมนักขา ทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมากมี10 เศียรมี20 กรนิสัยเจ้าชู้โหดร้ายมาก ในเรียนศิลปวิทยาการจากพระฤาษีโคบุตรเจนจบ พระฤาษีโคบุตรได้ทำพิธีถอดดวงใจทศกัณฐ์เก็บใส่กล่องหินเอาไว้ จึงทำให้ใครๆฆ่าทศกัณฐ์ไม่ตาย อยู่มาวันหนึ่งนางสัมมุขารู้สึกว่าเว เพราะผัวตายจึงลาทศกัณฐ์ออกเที่ยวเล่นในป่า <coughs> ก็ไปเจอพระรามเข้าเห็นพระรามเป็นหนุ่มรูปหล่อก็นึกอยากได้เป็นแควน ในที่สุดก็แปลงร่างเป็นสาวสวยหน่วยนาน ไปเกี่ยวพาราสีพระรามแต่พระรามไม่ยินดีด้วย เพ <coughs> ราะบวชแล้วและมีมเหสีแล้วนางสมณขาก็ตามตื้อเข้าไปที่บรรณศาลาไปพบนางสีดาเอ้ยหามกว่าตนอีกก็ยิ่งเดือดร้อนเป็นแค้นใหญ่ ตามวิสัยของสัตว์สีขี้อิจฉา นางจึงกลายร่างมาเป็นยักษ์หน้าตาดูร้ายตรงก็ตบตีนางสีดาเป็นพลวัน พระรามกับพระลักษณ์จึงเข้าต่อสู้ใช้คันศรตีนางยักษ์แขนขาดขาขาดหูจาดจมูกขาดเสียโฉมหมด นางสมณขาจึงเหาะหนีไปบอกพระยาขอนพระยาทูลและสีเสียนพิชัยของตน ออกมารบ ทัพจับศึกกับพระรามแต่ก็พ่ายแพ้พระราม พระรามแผลงศรวิเศษฆ่ายักษ์ตายหมดทั้งกองทัพ ขอนทูลสีเสียนตายเกลี้ยง นางยักษ์ด้วนสมณขาจึงเหาะไปยังกรุงลงกา ตีโพยตีพาย ให้ทศกัณฐ์ฟังว่าถูกรังแก จากพระรามพระลักษณ์ และก็มีนางสีดาสวยงามมากอยากจะให้พี่ได้ไป เอานางสีดามาเป็นเมียอย่างนี้ ทศกัณฐ์ได้ยินว่าเป็นสาวสวยก็ตาเป็นมันด้วยความอยากได้จึงวางแผนลักนางสีดาโดยให้มารีชซึ่งเป็นยักษ์ตนหนึ่งแปลงกายเป็นกวางทองไปลวงพระราม มารีก็เลยแปลงร่างเป็นกวางทอง พระรามเห็นข้าว ให้พระลักษณ์เข้าบรรณศาลาอยู่เป็นเพื่อนนางสีดา ตนเองก็วิ่งตามไล่จับกวางทองนั้นไปในป่า กวางทองก็หนีไปเรื่อยไกลออกไปทุกทีพระรามจึงทำท่าเนาธนูจะยิง มารีตกใจกลัวจึงกลายเป็นหน้ายักษ์ให้เห็นพระรามรู้ว่ายักษ์มาหลอกลวงตนฉะนั้นก็ยิงด้วยธนูทันที ถูกกวางทองล้มลงกลายเป็นร่างยักษ์นอนอยู่ได้ขาดใจตายมันร้องเป็นเสียงของพระรามว่าลักษมันช่วยพี่ด้วย นางธิดาในพระลักษณ์ได้ยินเสียงนั้นก็คิดว่าพระรามคงตกอยู่ในอันตราย นางธิดาจึงใช้ให้พระลักษณ์ตามไปช่วยเหลือ พระลักษณ์จึงวิ่งไปตามฝ่ายทศกัณฐ์ซุ่มดูอยู่ที่ใกล้บรรณศาลา เห็นว่าได้โอกาสก็เลยกลายร่างเป็นราศี เดินไปหยุดอยู่ที่ข้างบรรณศาลาขอน้ำดื่ม นางสีดาไม่เฉลียวใจจึงตักน้ำลงไปให้ ทศกัณฐ์เลยฉุดเอานางสีดาเหาะ พาเหาะหนีไป ลวดเลี้ยวราวกับพญาเหยี่ยวโฉบลูกไก่หนีไปฉะนั้น แต่บังเอิญตอนนั้นมีนกครุฑตัวหนึ่งชื่อว่าสดายุทราบข่าวว่าพระรามออกบวชก็บินมาเยี่ยม มาพบทศกัณฐ์กำลังฉุดคร่านางสีดาเช่นนั้นก็บินเข้าขัดขวาง เกิดการต่อสู้กันพันละวันทศกัณฐ์ลูดเอาแหวนวิเศษของนางสีดาขว้างถูกปีกของนกสดายุ จึงกับปีกหัก ล่วงพลอยสู่พื้นดินปากจิก คาบแหวนนอนหายใจเพียกขมแมวขมแมวอยู่ ทศกัณฐ์จึงอุ้มนางสีดาพาห่อหนีไปไว้ที่อุทยานเมืองลงกา ทศกัณฐ์นั้นแม้ได้นางสีดาไปก็ไม่อาจจะร่วมอภิรมย์ชมเชยได้เพราะเข้าใกล้นางทีไรมันเกิดความร้อนแรงราวกับเข้าสู่กองไฟ แต่นางสีดาก็ไม่ยอม ทศกัณฐ์จึงให้บรรดาสนมยักษ์คอยเฝ้าดูอยู่ ฝ่ายพระรามเห็นพระลักษณ์วิ่งกระหืดกระหอบตามฉะนั้นก็ยิ่งตกใจมากขึ้นอีก จึงมารู้ทีหลังว่าถูก ยักษ์พาไปเสียแล้ว ในที่สุด เมื่อวิ่งตามออกไปไกลหน่อยก็ไปพบนกสดายุนอนคาบแหวนอยู่ นกสดายุก็เล่าเรื่องบอกว่านางสีดานั้นถูกทศกัณฐ์ยักษ์เจ้าเมืองลงกามาลักออกไปแล้ว ไม่ต้องตามไปที่อื่นตามไปที่นครลงกาก็จะพบ นกสดายุมอบแหวน ให้แล้วก็สิ้นใจตาย พระรามกับพระลักษณ์จึงพากันเดินทางติดตามไปเรื่อยๆตามทิศทางที่นกสดายุบอก ได้พบสบายของนางสีดาและอื่นๆบ้าง ได้พบมนุมานซึ่งเป็นลิงเผือกที่มีฤทธิ์เดชมาก เป็นลูกของพระพายกับพระนางสว่างหะได้รับพรให้หาวเป็นดาวเป็นเดือน ห่อเหินเดินอากาศล่องหนหายตัวได้ใครๆฆ่าไม่ตายเกิดมาเพื่อช่วยพระรามรบกับยักษ์โดยตรง นอกจากนั้นก็ได้ลิงอื่นๆมาอีกเป็นทหารเช่นสุครีบองคตมหาชมพูนิลปัตนิลนนท์ชมพูวราช ได้กองทัพลิงจากเมืองขีดขินและเมืองชมพูซึ่งลิงเหล่านี้ล้วนแต่มีฤทธิ์ไกลแกล้วกล้า เกิดมารอคอยช่วยพระรามรบเพื่อปราบยักษ์ทั้งสิ้น นี่เป็นว่าวรรณคดี ตอนนี้จะตีความเป็นธรรมะให้เราจะได้ปฏิบัติธรรมะกัน นางสีดาคืออะไร นางสีดาก็คือนิพพาน ขอให้อธิบายเรียบเทียบให้ละเอียดหน่อยได้ สีดาสีดามาจากคำว่าสีตะแปลว่าความหนาว หรือความเย็น เช่นสีตาลัศมีแปลว่าดวงจันทร์เพราะแสงเย็นตาและสีตาภูตาแปลเป็นผู้เย็นแล้ว หมายถึงมีทุกอันดับสนิทแล้ว คือถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วก็เท่ากับนิพพานแล้ว คำว่าสีดาที่แปลว่ารอยไถมันอาจจะเพี้ยนมาจากสีตะก็ได้มีศัพท์ว่าสีตลาแปลว่าเย็น ออกเสียงได้ใกล้คำว่าสีดา เพราะฉะนั้นเราเน้นเอาในเรื่องพระนิพพานดีกว่า มันมีผลเป็นนิพพานหมายถึงการทำ สิ่งที่ทำให้กายใจของเราเย็น อยากจะทราบเกี่ยวกับนิพพานให้ละเอียดหน่อยได้นิพพานแปลว่าสภาพมันสิ่งเสียบแทงไม่ได้คือใจไม่หวั่นไหว ไม่เจ็บแสบหรือนิพพานแปลว่าดับเพลิงกิเลสก็ได้ นิพพานแปลว่าดับเพลิงกิเลสก็ได้ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าความสิ้นไปแห่งตัณหานั่นแหละคือนิพพาน คำว่านิพพานนี้หมายถึงสภาวะธรรมอันเดียวกับคำว่าวิมุตตินิโรธ คือต่างกันที่ถ้อยคำ ส่วนตัวจริงนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน อย่างในอภิธรรม มัตตสังฆะที่ท่านอนุรุทธาจารย์แจกแจงไว้ว่าจิตเจตสิกรูปนิพพาน นั้นมีบางท่านอธิบาย ไปอีกแบบหนึ่ง การตีความก็แล้วแต่ท่านผู้ใดจะตีไปอย่างไร แต่ที่จริงแล้ว เมื่อถอดพระสูตรมาเทียบกับอภิธรรมอย่างนี้แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าสังคตะแปลว่าสภาพอันปัจจัยปรุงแต่งได้ คือปรุงแต่ง คือปรุงเป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานปรุงเป็นอัตตาคือรู้สึกว่าจิตเจตสิกรูปนั้นเป็นตัวกูของกูจริงๆมีตัวกูของกูอยู่จริงๆในสิ่งเหล่านี้ และก็วนเวียนไปในกามในรูปอารูปตามระดับจิตที่ปรุงเป็นอัตตาแต่ละขณะจิต อสังขตะแปลว่าสภาพอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ คือ จิตมีเจตสิกมีรูปมีแต่ปัจจัยเหล่านี้ไม่ถูกปรุงแต่งขึ้นเพราะอวิชชาตนาอุปาทานมีสติปัญญาเห็นเป็นอนัตตา คือเห็นขันธ์ห้าที่อนิจจังทุกขังนั่นเองเป็นอนัตตาตรงตามสภาวะที่เป็นจริงไม่มีตัวกูของกูอยู่ในทุกอนุภาคนี่แหละคือนิพพาน แล้วพระรามล่ะคืออะไร พระรามก็แปลว่ายินดี หมายถึงใจที่ยินดีในพระนิพพาน <coughs> ทำไมจึงว่าพระรามคือนารายณ์อวตารมาล่ะ ก็คือการยินดีในพระนิพพานนี้มันยากเพราะคนทั่วไปเห็นว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งสุข เขาพยายามกระตุ้นตัณหากันขึ้นเพื่อจะหาความสุข แต่คนที่จะยินดีในพระนิพพานนั้นต้องเห็นว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์จึงยินดีในการดับตัณหาจิตที่น้อมยินดีในการดับตัณหานี่แหละเป็นจิตที่สูงส่ง ประเสริฐราวกับพระนารายณ์อวตารลงมาเที่ยว พระรามก็คือธรรมฉันทะ จึงมีลักษณะจึงมีพระลักษณ์ติดตาม พระลักษณ์ก็คือวิริยะความภาคเพียร หรืออีกความหมายหนึ่งพระรามก็คือศรัทธาความเชื่อมั่นความเลื่อมใสอันมีความหมายเป็นอย่างนี้ ในทุติยสูตรท่านว่าไว้ว่าศรัทธาเป็นเพื่อนของคน ปัญญาย่อมปกครองคนนั้น สัตว์ยินดีในพระนิพพาน จึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ที่ว่าพระรามยกศรได้สำเร็จจึงได้อภิเษกกับนางสีดานี่หมายถึงอะไร คือพระรามท่านได้รับการอบรมวิชาต่างๆนั่นหมายถึงการอบรมบ่มนิสัย จิตใจให้ยินดีในความสงบจนกระทั่งมีพลังเพียงพอ ก็จะได้ตาทางข้าวิมุตติคือความหลุดพ้นจากกิเลสชั่วขณะ คำว่าสมรสแปลว่ามีรสร่วมกัน ก็ได้ลิ้มรสของวิมุตติสุขชั่วคราวนี่คือการได้อภิเษกสมรส <coughs> ที่ยกศรได้หมายถึงบารมีเพียงพอ ตอนที่พระรามถูกเนรเทศให้ไปบรรพชาหมายความว่าอย่างไง หมายความว่า สงครามกับยักษ์ เพื่อจะเห็นชัดว่าสงครามกับยักษ์คือกิเลสนั้นมันต้องหลังจากบวช คือออกบวชแล้วก็ต้องรบกับกิเลส คือเขาดำเนินเรื่องให้เห็นว่าสงครามใหญ่ระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์นั้นน่ะมันเกิดหลังจากการออกบวชคือใจ บวช ส่วนนางสมณขาที่มายั่วยวนพระรามนั้นคืออะไรล่ะ ตอนนี้เขาเริ่มแสดงให้เห็นลักษณะอันแท้จริงของความยินดีในพระนิพพาน หรือศรัทธาและว่ามันจะต้องมีกิเลสมายั่วยวน มันมาแปลงมายั่วยวนแต่ความยินดีในพระนิพพานของพระรามนั้นยังหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว แม้กิเลสคือนางสมณขา จะมาอาละวาดข่มขู่เรียกร้องเท่าใดก็ไม่เอ็นเอียงยังศรัทธามั่นคง ที่ว่าพระยาขอนพระยาทูลและสีเสียนยกทัพมาแต่พระรามฆ่าตายหมดนั้นหมายความว่าอย่างไง ก็แสดงให้เห็นว่าศรัทธาที่เป็นศรัทธาแท้นั้นต้องละสังโยชน์3ประการ ได้เสียก่อนคือต้องเป็นศรัทธาของพระโสดาบัน จึงเป็นศรัทธาที่อยู่ในระดับที่พอจะสู้กับกิเลสตัณหาได้ คือเป็นศรัทธาที่มีคุณภาพพอสมควรเข้าขั้น สิ่งที่เรียกว่าศรัทธานี้ไม่ใช่มีได้ง่ายๆศรัทธาของปุถุชนยังไม่ใช่ศรัทธาที่แท้จริงเป็นศรัทธาหัวเต่าปลุกปลุกโผล่โผล่ บางวันก็ศรัทธาบางวันก็ด่าพระ <laughs> ถูกใจก็ศรัทธาไม่ถูกใจก็ด่าพระ นี่เป็นศรัทธาของปุถุชน เอาแน่นอนไม่ได้ สังโยชน์สามคืออะไรล่ะ สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกมัดใจเบื้องต้นมีสามประการคือ สักกายทิฏฐิความเห็นว่ากายนี้เป็นของของเราจริง วิจิกิจฉาความลังเลไม่เชื่อแน่ลงไปในธรรมะ ศีลปัตตปรมาสการปฏิบัติศีลธรรมอย่างงมงายที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะยังไม่รู้จริง ตามเป็นจริง คือจริงนี้มีสองจริงจริงอย่างสมมติกับจริงแท้ โดยสมมติก็ว่าร่างกายนี้เป็นตัวเราของเรา แต่ถ้าพิจารณาดูเห็นโดยจริงแท้ของธรรมชาติล้วนๆแล้ว ร่างกายนี้สักแต่ธรรมชาติผสมกันเกิดขึ้นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันอยู่ได้ เป็นไปได้ตามส่วนผสมที่คุมกันอยู่เท่านั้น การละกิเลสข้อนี้ไม่ใช่ทำลายร่างกายทิ้ง แต่ละที่ทิฏฐิคือเปลี่ยนทิฏฐิหรือเปลี่ยนทัศนะนี่ข้อหนึ่ง ข้อที่สองนั้นหมายถึงความเชื่อที่แน่วแน่ไม่สองจิตสองใจ เชื่อว่าการละตัณหาได้เป็นความสุขแท้และไม่เชื่อว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดสุขแท้ได้เลย มีแต่เกิดทุกข์เท่านั้นดังนั้นข้อสามการปฏิบัติศีลคือวัดอะไรก็ตาม มันจะตรงเป้าหมายเดียวคือมุ่งละตัณหาเท่านั้น ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อตายแล้วจะได้ไป เสวยสุขในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า มีที่ปฏิดาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน นั่นมันบ้าความคิดความคิดมันบ้าบ้า หรือปฏิบัติเพื่อให้มีฤทธิ์เดชขลังเพื่อจะได้เสกได้อะไรอะไรเป็นอะไรอะไร เพราะผลของมันยังเป็นสิ่งที่บำรุงตัณหาให้เจริญงอกงามทั้งสิ้น มันไม่ใช่ทางแห่งการสิ้นตัณหา การละศีลปัตตปรมาสนี้เป็นสายกลาง คนที่เห็นว่าไม่ต้องถือศีลเพราะไม่ใช่ตัวเราของเราไม่มีชาติหน้าชาตินี้ก็เป็นศีลปัตตปรมาส และคนที่เห็นว่าถือศีลเพื่อให้ได้สวรรค์ในชาติหน้าหรือให้วิเศษมีเดชขลังเหนือมนุษย์ก็เป็นศีลปัตตปรมาสต้องถือเพื่อละตัณหาเท่านั้นจึงจะถูกและเป็นทางสายกลาง จะเห็นว่าการละกิเลสนั้นเริ่มละได้ที่โมหะก่อน คือเป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา จึงจะเป็นศรัทธาที่ถูกที่ตรงต้องเป็นศรัทธาที่มีพลังประหารกิเลสได้ คือกรณีไม่ยินดีในนางสัมมนขา นั่นคือลักษณะของศรัทธาที่ยินดีในพระนิพพาน ไม่หวั่นไหวคลอนแคลน และที่ฆ่าสามยักษ์ใหญ่ได้นั้นคือลักษณะของศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาประหารสังโยชน์สามได้ ทำไมจึงว่าพระลักษณ์เป็นวิริยะล่ะ ก็เพราะบทบาทของพระลักษณ์ตลอดทั้งเรื่องนั้นมันเป็นบทบาทของความเพียรความพยายาม คำว่าลักษมะ แปลว่าผู้มีโชคหมายถึงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จคือโชคมีอยู่ที่นั่น และเมื่อพระรามเป็นฉันทะพระลักษณ์ก็เป็นวิริยะนะตามหลักอิทธิบาทสี่ ทศกัณฐ์หมายถึงอะไรล่ะทศกัณฐ์ก็หมายถึงอัตตานุทิฏฐิความรู้สึกว่าตัวตน10หน้าหมายถึงอะไรหมายถึงอัตตาที่เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปตามแต่เหตุปัจจัย ทศกัณฐ์จึงมีหน้าถึง10หน้า ใจประกอบด้วยความโลภก็เป็นหน้าอย่างเปรต ใจประกอบด้วยความโกรธก็เป็นหน้าอย่างยักษ์ ใจประกอบด้วยโมหะก็เป็นหน้าอย่างเดรัจฉาน ใจประกอบด้วยมนุษยธรรมก็เป็นหน้าอย่างมนุษย์ ใจประกอบด้วยกุศลก็เป็นหน้าอย่างเทวดาอินทร์พรหมยม ไปตามแต่เหตุปัจจัย ที่ว่าเป็นหน้านี้ไม่ได้หมายถึงหน้าภายนอกทางเนื้อหนังแต่หมายถึงโฉมหน้าของอัตตานุทิฏฐิทางใจถือเอาที่ความหมาย แล้ว20มือของทศกัณฐ์เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงความยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปาทาน ไอ้นี่ก็ของกูไอ้นั่นก็ของกูแต่ละมือถืออาวุธยึดน้อย มันก็แทงไอ้ทุกน้อยยึดมากมันก็แทงไอ้ทุกมาก <coughs> และที่เขา เรียกทศกัณฐ์ว่าเป็นราพนะ แปลว่าถูกทำให้ร้องนะหมายถึงอะไร แปลว่าถูกทำให้ร้องก็มีความหมายเป็นอัตตายังไงล่ะ ก็อัตตานั้นมันทุกข์มันแบกโลกมันมีภาระมาก หรือถ้าจะมองในอีกแง่หนึ่ง อัตตานี่แหละร้องระงมอยากมีอยากได้อยากเป็น ดิ้นรนไปทั้งโลก หรืออย่างความหมายที่ว่าราพนะแปลว่าราชาแห่งรากสด รากสดคือยักษ์ชั้นเลวที่เที่ยวจับคนกิน ดุร้ายในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าคำว่าสมุทรคำว่าคลื่นคำว่าเกลียวน้ำบนคำว่าสัตว์ร้ายคำว่ารากสดนี้ ไม่ได้หมายความตามภาษาที่ชาวบ้านเรียกขานกัน แต่มันเป็นหมายถึงทุกข์หรือความดุร้ายของกิเลสตัณหาในใจมันเป็นภาษาธรรมไม่ใช่ภาษาคน และยังมีคำเรียกรากสดอีกคำหนึ่งว่านิสาจร แปลว่าผู้เที่ยวไปในความมืดหมายถึงอัตตาที่เกิดจากอวิชชาเป็นเหตุ ที่ว่าทศกัณฐ์ถอดดวงใจใส่กล่องไว้ฆ่าอย่างไรก็ไม่ตายเนี่ยหมายความว่าอย่างไง คืออัตตานี่ฆ่ามันทำลายมันด้วยการข่มหรือปฏิเสธไม่ได้ เพราะต้นตอของมันอยู่ที่ทิฏฐิภาษาเต็มว่าอัตตานุทิฏฐิ คือจินตนาการว่าเป็นตัวกูการทำลายมันต้องเปลี่ยนทิฏฐิ ทิฏฐิมันเกิดจากผัสสะจึงต้องเฝ้ามีสติสังเกตที่ผัสสะ จนค่อยๆรู้ค่อยๆขัด ค่อยๆชัดรู้เรื่อยๆจนหมดสงสัย เห็นว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนแน่ชัดเด็ดขาดแล้วก็จะละได้ ความรู้ชัดนี่เองเรียกว่าตรัสรู้ตรัส คือแจ้งชัดรู้คือรู้จริง หรือวิปัสสนาวิแจ้งปัสสนาเห็นวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งชัด ไม่สงสัยเรื่องนี้ต้องฟังให้ดีนะ ที่ว่าทศกัณฐ์เข้าหานางสีดาไม่ได้มันร้อนมันหมายถึงอะไร ก็อัตตาอยากถึงนิพพานยิ่งอยากยิ่งร้อนในรามายณะ มหาตามะและในอัต ชยาตามะรามณะของอินเดียที่เขาถือว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มาก มีการต้นที่ชื่อว่ารามหฤทัย กล่าวถึงนางสีดาที่ทศกัณฐ์ลักไปนั้นเป็นเพียงฉายาคือเงาเท่านั้นไม่ใช่ตัวจริง นางสีดาตัวจริงนั้นฝากไว้กับพระเพลิง พระเพลิงชุบนางสีดาปลอมให้ข้อความในคัมภีร์นี้ตรงกับข้อเท็จจริงในใจ คือนิพพานที่อัตตาวาดมโนภาพถึงนั้นน่ะเป็นจินตนาการเงาเงาเป็นนิพพานปลอม แต่เพราะความไม่รู้อัตตาก็พยายามที่จะกระเสือกกระสนไปครอบครองนิพพานเงานั้นจึงยิ่งไปยิ่งไม่ถึง ยิ่งเอายิ่งไม่ได้ยิ่งทำยิ่งเครียด เหมือนทศกัณฐ์อยากได้นางสีดาอย่างนั้นนิพพานจริงนั้นเพียงแต่ละอัตตานุทิฏฐิได้ คือฆ่าอัตตาตายก็ถึงเองจึงบอกว่าไอ้ทศกัณฐ์เอ้ยจงฆ่าตัวตายแล้วยกนางสีดาคืนให้พระรามเถิดแล้วจึงจะได้นิพพาน พระรามตามกวางทองหมายความว่าอย่างไง <laughs> เวลาของหลวงพ่อก็หมดซะอีกแล้วขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ทุกท่านและค่อยติดตามในตอนต่อไป